นอนคลางหลับกลอยู่ปนเปื้อน อัศจรรย์ฝันปลาแชเชือน ว่าขี้เรื้อนขึ้นตัวทั่วทั้งนั้น หาหมอมารักษายาเข้าประหลอด มันกินปอดตับไตออกไหลลั่น ทั้งไส้น้อยไส้ใหญ่และไส้ตัน ฝันฟางก็หักจากฟางตัว ตกใจตื่นผวาคว้าวันทองร้องว่าแม่คุณแม่ช่วยผัว
โอ๊ยแม่วันทองแม่วันทองช่วยด้วย ฝัน ฝัน ฝันร้าย โอ๊ย ไปยังชั่ว ฝันแม่แม่วันทองพี่ แม่วันทองไปไหน เฮ้ย กลางดึกขนาดนี้ แม่วันทองหายไปไหน ทำไมบ่าวไพร่บนเรือนข้ามาหลับนอนกันเรี่ยราดอย่างนี้ เวรยามทุกคนก็ไม่มี ผีบ้านผีเรือนก็ไม่มี เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น แม่วันทอง แม่วันทอง สองหนสามหนก่นแต่หนี คราวที่แล้ว ไอ้แผนมาชิง คราวนี้วิ่งหนีตามคดีแม่วันทอง เจ็บใจนะ นี่ ไอ้พวกบ่าวไพร่ มันไปไหนกันหมดอีอุ่นอีอิ่มอีฉินอีสอนอีมีอีมาอีสาคร นั่งนอนยายหวามาหากู อีอุ่น ลุกขึ้น อีอุ่น เอ็งอุ่นข้าวมากไปใช่ไหม อ๋อหัวเราะแบบนี้เอ็งฝันดีนักใช่ไหม อีอุ่น นี่ เอ็งเป็นเวรยามเฝ้าข้าอยู่บนเรือนอยู่บนห้องข้าขนาดนี้ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย ข้าตื่นมาไม่เจอแม่วันทอง เอ็งเห็นแม่วันทองบ้างไหม
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
เสียงดังๆ
ไม่เห็นเจ้าค่ะ
ทำไมเอ็งถึงไม่เห็น คนหายไปจากห้องจากเรือนทั้งคน เอ็งทำอะไรอยู่
นอนเจ้า
ใช้ให้มันมาเฝ้าข้ากับแม่วันทอง มันนอน เอ็งกินข้าวมากไปใช่ไหม ไปกินข้าวต่อให้อิ่มเลยไป เอ็งชื่ออุ่นหรืออิ่มวะแกข้าลืม อีอุ่นไปอุ่นข้าวกินต่อไป เดี๋ยวข้าถามหาเอากับหัวหน้าบ่าวไพร่อย่างพวกเจ้าก็ได้ อีนี่มันต้องรู้แน่นอนเพราะมันเป็นหัวหน้าของคนทั้งเรือนอีอิ่ม
เจ้าคะ
เสียงดังๆ
เจ้าค่ะ
อีอิม เมื่อคืนนี้เมื่อกี้นี้เลยนี่ ข้าตื่นขึ้นมาเพราะหลับฝันร้ายแต่พอตื่นมาแล้วข้าไม่เจอใครเลยแม่วันทองหายไปอีอุ่นอยู่บนเรือนเนี่ยไม่รู้เรื่อง เอ็งอยู่ด้านนอกนี้เอ็งคุมทั้งเรือนนี้เอ็งเป็นหัวหน้าของบ่าวไพร่ทั้งหมดมีใครมารายงานเหตุร้ายอะไรบ้างไหม
ยังไม่มีเลยเจ้าค่ะ
แล้วแม่วันทองไปไหนเอ็งรู้เรื่องบ้างไหม
อีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วเอ็งไม่รู้เรื่องเนี่ยเอ็งทำอะไรอยู่
นอนเป็นผีตายซากเลยค่ะ
เวลาเอ็งนอนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบนเรือนข้าเอ็งก็ไม่รู้อย่างนั้นใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้ว แล้วเวลาเอ็งนอนถ้าเกิดไฟไหม้เรือนข้าเอ็งก็ไม่รู้ใช่ไหม
คงงั้นเจ้าค่ะ
แล้วเวลาเอ็งนอนเนี่ย ใครทำอะไรเอ็งเอ็งก็ไม่รู้ใช่ไหม
น่าจะรู้เจ้าค่ะ
นี่เลยไอ้คนข้างๆเองอะสาครใช่ไหมลุกขึ้นสิ นี่ ถ้าไอ้คนนี้ทำอะไรเองเองก็ไม่รู้ใช่ไหม
รู้ก็ได้เจ้าค่ะ
ไอ้คนนี้ ข้าส่งมันไปโอลิมปิก เอ็งเห็นแม่วันทองบ้างไหม เอ็งจะขอรับหรือจะเจ้าค่ะ ขอรับ ตกลงเอ็งได้ทำอะไรอีอิ่มไหมเมื่อกี้ เอ็งหลับกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วทำไมเอ็งถึงหลับด้วยกัน
เป็นแม่ลูกกันค่ะ
เออข้าเข้าใจผิดเอง ขอบใจนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ถ้าเอ็งเห็นแม่วันทอง หรือมีใครรายงานเอ็งว่าแม่วันทองอยู่ที่ไหนรีบกลับมารายงานข้าทันทีเข้าใจไหม
ได้เจ้าค่ะ
เออไปช่วยกันตามหาแม่วันทองได้แล้วนั่งลงได้ ไม่รู้เรื่อง ทางนี้ก็ไม่รู้เรื่อง ถามไอ้พวกคนสวนหน่อยสิ นี่เองคนสวน มันทำสวนงานหนัก เออทางนี้เนี่ย มีใครเดิน
ไม่ทราบขอรับ
ยังไม่ได้ถาม เอ็งอยู่ทางนี้เนี่ย ตกลงเอ็งตอบแล้วใช่ไหม เออเออไอ้ไอ้นี่มันชื่อบิลกิน เกิดอะไรขึ้นทางนี้ไม่ทางนี้ไม่มีใครผ่านเข้าออกเลยใช่ไหมบิวกิน
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ถ้ามีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นมีแม่วันทองเดินผ่านหรือว่ามีใครลักลอบเข้ามาเอ็งรีบรายงานข้าทันทีนะ
ขอรับ
หรือไม่ก็จับมันแล้วเอามาส่งตัวให้ข้า
ขอรับ
เอ็งแจ้งบ่าวไพร่ทั้งหมดที่เป็นผู้ช่วยเอ็งด้วย
ขอรับ
เออเท่านี้แหละ
ขอรับ
ทางนี้ฝั่งคนสวย แล้วทางนี้ ทางนี้ก็เป็นคนครัว ลุกดูสิ ทั้งสองคนเลย นั่น ตรงนั้นมันอีอุ่นอีฉิมอี อีอุ่นอีอิ่มอีฉิมอีสอนอีมีอีมาอีสาครตรงนี้อีปลิกอีปลวก เอ๊ะ เอ็งทำครัวอยู่ตรงเนี้ย แม่วันทองได้ผ่านได้แวะมากินอะไรแถวนี้หรือเปล่า เข้าครัวหรือเปล่า ไม่มีเลยใช่ไหม แล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติเลยหรือ เอ็งกินข้าวบ้างหรือเปล่าเนี่ย เอ็งทำครัวแต่เอ็งไม่กินเอ็งให้อีอุ่นมากินอยู่คนเดียว ช่วยกันตามหาแม่วันทองด้วยนะ ถ้าแม่วันทองเจอแม่วันทองที่ไหนรีบรายงานข้าทันทีบอกแม่วันทองให้มาหาข้าด้วย ไปได้แล้ว ฝั่งนี้ไม่มีที่ไม่มี ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมี เฮ้ย เวรยาม พากันหลับไหล สงสัยข้าต้องถามหากับผีบ้านผีเรือนแล้วลิซ่า นี่ ไม่ใช่ว่าไอ้ ไอ้แผนหรือไอ้ไวจะมีเวทมนต์ข้าเองก็ได้ร่ำเรียนบ้างเหมือนกันถึงข้าจะไม่เก่งเท่ามันแต่ข้าก็มีผีบ้านผีเรือนไว้คอยใช้งาน ลิซ่า เอ็งช่วยส่องแสงสว่างสว่างหน่อยได้ไหม อ๋อเป็นผีเรือนนะไม่ใช่กระสือ เอ็งลอยไปลอยมาทั่วบ้านเนี่ยเอ็งเห็นบ้างไหมว่าแมววันทองไปไหน
ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ
นี่ เกิดเหตุผิดปกติบนเรือนข้าเอ็งมีหน้าที่ดูแลเรือนข้าเอ็งไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่เจ้าค่ะ
แล้วเอ็งทำอะไรอยู่
หาไส้กินค่ะ
เอ็งหาไส้กินเอ็งมาเอาอีอุ่นไปกิน มันมีเยอะ นี่เกิดเหตุร้ายกับข้าอย่างเงี้ยแล้วข้าพึ่งพาพวกเอ็งไม่ได้เลย ข้าจะลงโทษเอ็ง ลงหม้อไปเดี๋ยวนี้ ดูสิ แม้แต่เวรยามผีบ้านผีเรือนบ่าวไพร่ทั้งเรือนไม่มีใครรู้เรื่องว่าแม่วันทองหายไปไหน คนหายไปทั้งคน เฮ้ย นั่นใคร ลับลับล่อล่อ เฮ้ย หน้าตามันคุ้นๆว่ามันต้องเป็นขี้ข้าไอ้พลายงาม เกิดเหตุร้ายบนเรือนข้า แล้วอยู่ดีๆมีคนของไอ้พลายงามมาด้อมด้อมมองมองแถวนี้ ข้าไม่ดี ข้าต้องเรียกมันมาถาม มันชื่อไอ้หมื่นวิเศษผล หมื่นวิเศษผล
ครับ เอ้ยขอรับ
เอ็งอยู่สมัยโบราณต้องขอรับท่านขุนช้าง
ขอรับ
ท่านขุนช้างด้วย
ท่านขุนช้าง
เกิดเหตุร้ายบนเรือนข้า แล้วอยู่ดีๆท่านซึ่งเป็นคนของไอ้พลายงามก็มาปรากฏตัวแถวนี้ ไอ้พลายงามส่งท่านมาใช่ไหม
ใช่ขอรับ
ว่าแล้วเชียวเออค่อยอย่างชั่วเฮ้ย เรื่องเกี่ยวข้องกับแม่วันทองใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขอรับ
แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่ได้อ่านหรือ
อ่านครับ
แล้วเกี่ยวไหม
เกี่ยวครับ
เออ
เกี่ยวครับ
มันมันมีไว้ให้อ่านตั้งนานแล้วมันไม่อ่าน ตกลงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับ
เออดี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 มันต้องเป็นเรื่องที่ทำให้ข้าสบายใจได้รู้ข่าวแม่วันทองเออถ้าอย่างนั้นท่านเชิญขึ้นมาบนเรือนข้าก่อนเชิญเชิญเชิญบันไดบันได บันไดจนถึงนี่เลยบันได เออ เออ เหมือน ท่านเป็นถึงนายทหารไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่าน มองเห็นไหมข้างหลัง เออสูงขึ้นอีกนิดนึงเออ เอองั้นยืนก็ได้ยืนก็ได้ ของพระไทยมันใช้กับราชาศัพท์นะ ถ้าเป็นแค่ขุนนางธรรมดา ท่านก็เป็นถึงนายทหารท่านเป็นถึงหมื่นหมื่นพิเศษผล แต่ท่านต้องไปรับใช้ไอ้พลายงาม ท่านเป็นคนไอ้พลายงามไอ้พลายงามเนี่ยมันแค่จะหมื่นจะหมื่นไววรนาถ มันเป็นจะหมื่นท่านเป็นหมื่นท่านต้องใหญ่กว่ามันสิ หมื่นมันเยอะกว่าจะหมื่นนะ จะหมื่นมันก็แค่แปดพันเก้าพันเอง ท่านขำช้านะ เออ
วันนี้ข้าไม่กินขอรับ
กินข้าวบ้างหรือเปล่าหมื่น
กินขอรับ
ทำไมผอมแห้งแรงน้อย ท่าน
ครับ
อีอุ่นแบ่งข้าวให้เขากิน นี่เออแล้วท่านมาต้องต้องมามองแถวนั้นเนี่ย ข้ารู้แล้วท่านตั้งใจจะลอบเข้าห้องอีอิ่มใช่ไหม
ใช่ขอรับ
เอาเหรอ ก็เห็นอยู่กันตรงนั้นข้าก็นึกว่าจะต้องหามันมันกำลังหลับสบาย
ไม่เอาดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรเออนี่ไอ้พรายงามมันฝากข้อความมาถึงข้า อย่างนั้นใช่ไหมอยู่ในสารนี้ใช่ไหม
ใช่ขอรับ ใช่ขอรับ
เออเออถ้างั้นรีบอ่านให้ข้าฟังหน่อยสิ
อ่านเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ใส่สายตาไม่ดี
ได้ขอรับ
ถ้าสายตาไม่ดีได้เสียงดังฟังชัดนะให้เป่าให้ทั้งเรือนได้ยินให้เป็นพยานไปเลย
ครับ ครับ
เอาเสียงดัง
ท่านขุนช้าง
ๆอืม
ข้าจะหมื่นไวตามิวเอ้ย ข้าจะหมื่นไว วรนาถ จับไข้มาหลายวันแล้ว อาการหนักเก่งแม่ไม่ทันมาเห็นหน้าจึงให้คนมาแจ้งข่าว แม่รู้จึงรีบให้มาดูใจ ตอนนั้นท่านหลับอยู่แม่จึงไม่ใคร่ปลุก มีนานดอกหากหายดีแล้วจะส่งแม่วันทองคืนท่านดังเดิม
เหรอ
ขอรับ
มัน ฝากข้อความมาบอกข้า ว่ามันไม่สบายกลางดึก จนต้องพาแม่ไปดูใจ
ขอรับ
มันอาการหนักขนาดนั้นเชียวหรือ
ใช่ขอรับ
มันเป็นโรคอะไรล่ะ
น่าจะโควิดครับ
เฮ้ย แล้วท่านไม่ใส่หน้ากากท่านก็ติดมันแล้วสิเนี่ย
ไม่ติดขอรับ
แน่ใจนะ
ผมลูกพระเจ้าตากครับ
แต่ข้าว่าท่านไม่สบายนะรู้สึกว่าท่านหน้ามืดไหม
นิดหน่อยครับ แสงไม่ค่อยดีครับ
เออ รักษาเนื้อรักษาตัวดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะ
ได้ครับ
ข้าก็สบายใจแล้วได้ข่าวแม่วันทอง ถ้าอย่างนั้น ข้าก็หายห่วง ข้าจะฝากท่านไปบอกมันกันแล้วกันว่า ถ้ามันขาดเหลืออะไร ไม่ต้องเกรงใจข้าฝากท่านมาบอกข้าได้เลยเงินทองข้ามีช่วยเหลือมันได้ อยู่ยาการแพทย์ข้าก็รู้จักหมอดีๆช่วยมันได้เช่นกัน หรือว่า มาถ้ามันฝากท่านมาแล้ว แล้วข้าไม่อยู่ท่านก็จงไปเอากับอีอิ่ม
ไม่เป็นไรครับรอฝากไว้ที่ท่านทีเดียวดีกว่าครับ
ข้าว่าจะฝากเงินฝากยาไว้ที่อีอิ่มหรืออีอุ่นดีล่ะ
เดี๋ยวรอฝากกับท่านทีเดียวดีกว่าครับ
ได้ได้ได้แล้วท่านค่อยมาเอากับข้านะ ข้าหมายถึงเงินทองอยู่ยาทรัพย์สินเออ
ได้ขอรับ
ข้าก็ตกใจเหมือนกัน วันหลังเดี๋ยวท่านจะติดไฟให้มันสว่างๆนะ ตาไม่ดีมองท่านไม่ค่อยเห็นมืดไปหมดเลยเนี่ย ลืมลืมมันเป็นเวลากลางคืน อถ้าอย่างนั้น เออนี่ถ้าเดี๋ยวออกไปส่งมือนะเฮ้ยเอ็งลงหม้อไปแล้วนี่หว่า งั้นท่านกลับดีๆกันแล้วกันระวังบันไดนะมันมืด
ขอรับ
เอออ่ะเชิญเชิญเชิญตบมือให้เพื่อนทุกคนด้วย เบากลิ้งเลย อย่างน้อย ข้าก็สบายใจที่ได้รู้ข่าวแม่วันทอง แหม ทำเป็นส่งคนมาบอกข้า ส่งคนส่งข่าวมาบอกข้าว่ามันไม่สบายเอาตัวแม่ไปดูใจ หายดีแล้วจะคืนแม่วันทองให้ข้า พวกเจ้าคิดว่า มันจะคืนแม่วันทองให้ข้าอย่างนั้นเหรอ คืนพ่อมันดิ ใช่ พ่อมันคือใคร พ่อมันคือไอ้แผน มันต้องลักพาตัวแม่วันทองไปให้ไอ้แผนพ่อมันแน่นอน น้อยแน่ ไอ้พ่อไปเชียงใหม่มีชัยมา ตั้งตัวดังพญาราชสีห์ ไอ้ลูกเป็นหมื่นไวยทำไมมี เห็นกูนี้คนผิดติดโทษทัน มันจึงข่มเหงไม่เกรงใจ จะพึ่งพาใครได้ที่ไหนนั่น ขุนนางน้อยใหญ่เกรงใจกัน ถึงฟ้องมันก็จะปิดให้มิดไป ถ้ากูเรื่องนี้ ไปฟ้องขุนนางคนไหน มันก็มีแต่พวกไอ้แผนพวกไอ้ไวแล้วใครมันจะอยู่ข้างข้า ดี ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้ ข้าจะต้องไปฟ้องไปทูลสมเด็จพระพันษา ข้าจะไปถวายฎีกา